จังหวัดอุดรบ้านดุงไหมจ้ะ
อ๋อครับ เพิ่นต้มอยู่บ้านดุง
จ้า
สมัยก่อนนี่กาฬสินธุ์เราก็ต้มแม่นบ่ครับแม่
จ้าแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นเดือดร้อนเนาะยายหลอดเนาะมาเนี่ย มา
<laughs> ถ้าเป็นหมู่กันแล้วเด้อ
เพิ่นเพิ่นเดือดร้อนกันทะลานน่ะเนาะกันทะลานน่ะเดือดร้อนเพิ่นก็เลยให้ยุบแม่นบ่ช่วงนั้นเนาะ
เออ อ๋อการต้ม
เพิ่นเลยให้ยุบจ้ะเพราะว่า
เพิ่นเลยเซาต้ม
จ้ะอันนี้แบบว่าเขาเขาไปรับมาจากอุดร
อืม
อันบัดนี้เพิ่นก็เลยมาส่งขาก็เลยมาตามขายตามถนนล่ะจ้ะ
อ๋อครับ
มันจะมีเกลือบักเมกสำหรับใส่บักพร้าวบักใส่บักพร้าวให้น้ำหวานให้ให้งาม
อ๋อเกลือบักแม็ก อ๋อซุมเม็ดใหญ่ๆนี่บ่แม่
จ้านี่ล่ะเขาเอิ้นเกลือบักเมก
อ๋อ
อันนี้เกลือสินเท่าเฮานี่เกลือสินเท่า
เอาเอาเอาไปใส่ต้นพร้าวว่าติแม่
จ้าใช้ชนผ้าพร้าวให้มันงามให้มันน้ำหวาน
อ๋อ
แล้วก็เช็ดเขาไปเฮ็ดไอติมพร้อม
อ๋อเฮ็ดไอติมพร้อม
จ้าเขาไปเทเฮ็ดไอติมพร้อมนะจ้า
อ๋อ
อันนั้นกระดอกเกลือ เขาเอาไปเฮ็ดสมุนไพรจ้ามันมันมีคุณภาพกว่าตัวนี้ไหมจ้า
ดอกเกลือ อ๋อ ดอกเกลือนี่มันมาจากส่วนใดของเกลือแม่
มันสิเป็นมันสิเป็นออกส่วนแรกของของตัวนี้นะ
หรือ อ๋อ
นี่ตัวนี้ นั่นละดอกเกลือนั่น
ก็คือมันเป็นส่วนแรกของเม็ดเกลือพวกนี้
จ้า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 มันจะมีสมุนไพรหลายกว่าตัวนี้ไหมจ้า
แล้ว ครับแม่
จ้า มันจะมีคุณภาพหลายกว่าตัวนี้ ดอกเกลือ
บัดนี้รสชาติเกลือแต่ละที่มันคือกันบ่แม่ เกลือทางเหนือ เกลือทางอีสานเรา
มันก็สิคือกันละจ้าก็เข้มคือกันละจ้าอันนี้มันเป็นเกลือดิบ
บ่ อ๋อ
อันนี้เกลือบ่ได้ต้มนี่เกลือบักเมกนี่อันนี้เกลือซุ้มนี่เกลือต้มไหมจ้า
เกลือดิบ อันซุมบ่ได้ต้มนี่มันเค็ม
นี่มัน
เค็มคักเลยบ่แม่
เข้มคือกันเข้ม
โอ
อันนี้เขาก็เอาไปใส่อัน
้
เอาใส่อันน้ำมันน้ำบ้านบ้านคนที่ปวกปวกกินน้ำเสานี่ไหมเขาไปโรยตามเสาไหมจ้ะเกลือบักเมกนี่ไหม
ครับ อ๋อ ครับ
มันก็มีคุณคุณภาพคนละคนละอย่าง
นี่ราคาแม่ก็เขียนติดไว้ทุถุง
จ้า ก็มีอันมีสอบละร้อยมีสอบยี่สิบแล้วก็ร้อยจ้า
สอบละร้อย อ๋อ อันนี้ล่ะแม่นี่ที่คือ
อันนี้ก็ห้าสิบจ้าคือกันละจ้า
คือแพ็กงามกว่าหมู่
จ้าสินเท่าคือกันจ้า
อ๋อ แต่ว่าแพ็กงามเนาะ
แพ็คแพ็คงามแบบว่าเพื่อว่าให้มันดูดีแล้วก็บ่ให้มันซึมเข้ารถเพิ่นไหมจ้า
อ๋อ ครับ อ๋อ ตอนนี้แม่ขายอยู่ไสครับแม่
อยู่ย่างตลาดจ้า
อยู่ยางตลาดเนาะ
จ้าผู้ใดอยากซื้ออยากหยังก็มาอุดหนุนได้จ้าย่างตลาดบ้านหนองบอนแหละจ้า
เออ บ้านหนองบัวร้านร้าน
เส้นทางไป
ร้านคุณแม่
คุณแม่อรไทยจ้า
คุณแม่อรไทยเด้อครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนคุณแม่ทั้งสองนี่เด้อครับ
จ้า จ้า จ้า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 
อ่าครับ
ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณล่วงหน้าจ้า
ครับแม่ขอบคุณครับ